สวัสดีครับเพื่อนๆชาว cookie run ครับคลิปนี้เป็น cookie run เกาหลีนะครับก็จะมาเล่นคอมโบลูกผสมนะครับระหว่างขี่สัตว์กับทำลายครับทำลายที่ว่านี่ก็คือจะใช้มวยไทยเป็นผลัดที่2ครับเวลามวยไทยลงมาเนี่ยจะอยู่ในด่านสุดท้ายครับซึ่งมีสีขวางเยอะครับแล้วมวยไทยนะครับจะได้คะแนนจากการทำลายสิ่งกีดขวางทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำลายแบบไหนครับจะได้ 50,000 ต่อชิ้นเลยครับเมื่อมาคู่กับมินิแจ็กสันครับบอกเลยครับว่าทำลายเละตุ้มเปครับจะได้คะแนนไปเต็มๆครับสมบัติที่ใช้จะเป็นอานม้า3ชิ้น มวยไทยจะได้อานิสงส์จากพลังงานลดช้าชิ้นละ 10% เลยทีเดียวทำให้อึดนะครับ แล้วก็อานม้าอย่างที่ทุกคนรู้ครับเวลาขี่สัตว์นะครับของสาวเจ้าป่าเนี่ยเราจะได้คะแนนเยลลี่เพิ่มขึ้นทุกชนิดครับชิ้นละ 4,500 นะครับในเกมนี้นั่นเองโอเคครับไปดูกันครับว่าคะแนนจะดีขนาดไหน ก็เซตขี่สัตว์นี่ผมก็นะ แทบจะทิ้งโลไปเลยครับตั้งแต่ได้คลิป3เกาะนะครับขี่สัตว์3เกาะนั้นไม่ได้เล่นเลยแหละไม่ได้เล่นเลยจริงๆครับ จะทำคลิปเกาะ4มันก็ทำคะแนนได้ไม่ดีก็เลยไม่ทำครับลองแล้วครับคะแนนแย่ครับ สู้เซตอื่นไม่ได้ครับ อันนี้ผมก็เหมือนกับว่ามาทบทวนครับเมื่อกี้ก็นั่งดูคลิปเก่าๆของผมไปว่าควรจะเล่นยังไงควรจะหลบหอกตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย วิธีการเล่นก็เหมือนเดิมครับพยายามขี่สัตว์ตรงที่มันยิงเยลลี่นะครับจะดีครับ ทำให้จังหวะมันเป๊ะตลอดนะครับ ถ้ามีโอกาสหลบหอกได้ก็หลบไปเลยแบบนี้นะครับไม่งั้นช่วงหลังๆเราจะหลบไม่ได้ครับ เมื่อหลบไม่ได้แล้วเราอยากหลบมันก็จะขี่สัตว์ก่อนกำหนดนี่ครับ มันทำให้ไม่ตรงจังหวะกับที่ยิงนะฮะ คะแนนก็จะน้อยครับ โอเคครับผม ปาหอกทำลายสีขวาแบบนี้ครับได้คะแนนด้วยนะครับ เห็นไหมครับแบบนี้หลบไม่ได้ครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นหลบได้หลบไปเลยครับ อันนี้เอาคะแนนทำลายครับ ข้างหน้าอย่าเก็บแม่เหล็กนะครับโอเคไม่มีแม่เหล็กครับดีมากครับ ถ้ามีแม่เหล็กเราต้องหลบนะครับ ก็เซตนี้มันดีกว่าเซตที่ใช้น้ำตาหิมะตรงที่ผัดที่2จะเล่นง่ายกว่าเยอะครับ ขอหลบเลยครับเพราะว่าถ้าเล่นน้ำตาหิมะครับมันจะ แป๊บนะครับ โอเคหลบนะครับหลบไปเลย2อันครับถ้าเล่นน้ำตาหิมะเราจะมีโอกาสพลาดสูงมากเนื่องจากเราต้องพะวงกับการเก็บ เกล็ดหิมะนั่นเองครับ จุดนั้นแหละครับทำให้มีโอกาสพลาดสูงจริงครับ เล่นยากกว่านั่นแหละแต่ถ้าเล่นมวยไทยครับเล่นง่ายกว่าครับแต่ว่ามีข้อเสียคือคะแนนมาช้ากว่าครับคะแนน คะแนนเซตนี้มาช้ากว่าแน่นอนครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่ดอกไม้สาวเจ้าป่านะครับ โอเคคะแนนพอได้อยู่61,500,000ครับตอนนี้ครับใช้ได้เลยทีเดียวครับ ถือว่าจังหวะยังไม่เพี้ยนครับพยายามคุมจังหวะให้ได้ครับ โดยต้นด่าน4อย่างที่ผมบอกจุดนั้นถ้าเจอแม่เหล็กครับอย่าไปเก็บนะครับให้โดดข้ามไปนะครับไม่ต้องเสียดายครับเพราะถ้าเก็บแม่เหล็กไปนะครับ มันจะดูดครับสัตว์เลี้ยงมันจะไม่ยิงครับมันจะถึงคราวที่ยิงแล้วแต่เราไปเก็บแม่เหล็กก่อนมันก็จะดูดแทนนะครับทำให้จังหวะเสียหมดครับ ขี่ไปเลยครับตรงนี้ฟินมากครับ ตรงนี้คะแนนเยอะจริงๆครับผม ข้ามไปเลยครับผม ตรงนี้ข้ามครับ ชอบข้ามตรงนี้ครับข้ามไปแล้ว2ชิ้นนะครับผมตรงนี้พอดีครับมันจะขี่สัตว์พอดีครับ โอเคเยี่ยมครับ90 ล้านแล้ว แนนมาไวมากครับแต่ถ้าใช้ดอกไม้สาวเจ้าป่าจะมาไวกว่านี้นะ ตรงนี้ข้ามไปเลยครับจุดโล่งๆครับแบบนี้ข้ามสบายครับมีโอกาสข้ามไปก่อนอย่างที่ผมบอกนะครับ ตรงนี้ขอทำลายไปก่อนครับได้คะแนนครับเหมือนเดิมครับเหมือนคลิปที่แล้วเลยเห็นไหมสเต็ปนะครับ อย่าเตยตัวทีนะครับไม่อยากได้ครับไม่อยากขึ้นโบนัสตรงนี้ครับ โอเคไม่เจอครับรอดนะครับ ไม่ต้องมาโชคดีตอนนี้ครับ เพราะถ้าขึ้น bonus time ระหว่างขี่สัตว์ครับแย่มากครับจังหวะนะครับเพราะว่ามิดแจ็คสันครับ มันยิงแล้วขึ้น bonus time ลงมาครับมันจะไม่ยิงต่อครับนั่นแหละครับทำให้เราเสียหายหลายล้านครับบอกเลยคะแนนหายเยอะมาก โอเคข้ามไปครับ เห็นไหมครับมันหลบไม่ได้ครับตรงนี้ผมจะหลบนะครับผม โอเคใช้ได้ครับ สไลด์ไปเลยครับเก็บได้ครับ ขึ้น bonus time ไปก่อนครับ พยายามเก็บลูกไฟอันสุดท้ายให้ได้ครับ เมื่อกี้เลือดไม่ใช่เลือดครับเกรดสีเขียวประมาณครึ่งหลอดใช่ไหมเดี๋ยวผมน่าจะหลบ หอกสักอันหนึ่งมั้งครับจะพอดีครับ
อ้าวหมดแต่เก็บหอกครับ โอเคหลบแล้วครับเสียวครับกลัวหลบไม่ได้จังเลยครับจุดเมื่อกี้ครับ ไป โอเคครับจังหวะยังดีอยู่ครับตอนนี้ครับ หลบหอกหนึ่งหอกแล้วครับ ต้องหลบอีกหอกนะเนี่ยดูจากเกตนะครับ หลบเลยครับนี่ครับหลบไปเลย อ้าวเก็บไม่โดนครับเหรียญครับ พอดีเป๊ะเห็นไหมครับ อยากได้แฟรี่ยังเลยครับมันไม่มาช่วยสักทีครับ หลบไปก่อนครับคูลดาวไม่ได้ช่างมันครับ โอเคครับ ไป จังหวะยังโอเคอยู่ครับตานี้ครับใช้ได้เลยครับ หลบไปเลยครับเดี๋ยวจังหวะหลังไม่จะหลบไม่ได้ครับ ช่วงหลังครับไม่ใช่จังหวะหลังครับขออภัย โอเคขึ้นโบนัสแบบนี้ครับลงมามันจะถอยหลังไปนิดนึงผมว่า เฮ้ยเมื่อกี้หลบไปหนึ่งหอกใช่ไหม เดี๋ยวคิดก่อนครับควรจะหลบดีเปล่า หลบดีไหมวะ ไม่ต้องหลบนะครับต้องหลบเว้ยต้องหลบอันหนึ่งครับเมื่อกี้เห็นไหมครับเพราะว่ามันเหลี่ยมนิดๆนะครับ โอเคไม่เป็นไรครับช่างมัน นิดหน่อยครับนิดหน่อย หลบหอกไปเลยดีเหมือนกัน <laughs> กำลังหาจังหวะหลบหอกพอดีครับ ต้องหลบอีกหอกกันเนี่ย โอเคโอ้ยตกกระจายครับ ไปเลย โอ้ยขี่เร็วไปครับแม่ แหมไม่ได้ขี่ตรงนี้ครับน่าเสียดายครับ อือหือ มาตรงนี้ซะงั้นนะครับ หลบไปเลยครับ หลบอีกครับ210 ล้านแล้วครับ แล้วถ้ามาขี่ตรงสะพานผู้ดาวนะแจ่มเลยครับ หลบไปก่อนครับ เดี๋ยวจะหลบไม่ได้ครับ นั่นไง ยังดีครับแต่ว่ายังเหลื่อมอยู่ครับ เหลื่อมเข้ามาเก็บเยอะๆได้เยอะนะครับ กดเลือดครับผม โอ้โหเก็บไม่ได้ครับ หลบไปเลยผมนี่ พอดี เก็บไม่ได้ช่างมันครับสู้ต่อครับ243แล้วครับดูครับขนาดเก็บขวดเลือดไม่ได้เห็นไหมครับคะแนนดีมากครับ มาดูมวยไทยกันครับผม ถ้าเก็บขวดเลือดได้ก็ไปได้อีกนะครับ เอาทำลายครับ เนี่ยได้คะแนนทำลายทั้งนั้นเลยครับมวยไทยเนี่ย ได้คะแนนทำลายตลอดนะครับคูดาวระเบิดแบบนี้ครับ โชคดีครับแหม บัฟแฟรี่มาช่วยครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ ขออภัยครับ บัฟเปโนนะครับเมื่อกี้ เบลอครับ อ้าวเวรกรรมไม่เก็บไม่เล็กซะงั้นโอ้คะแนนหายเลยครับ นี่ก็ได้คะแนนทำลายครับผม ดูซิจะได้คะแนนเท่าไหร่ครับตอนนี้ครับ ก็พลาดเป็น1ขวดเลือดใหญ่นะครับไม่เป็นไรครับนิดหน่อยครับ ก็เหมือนเราไปชนทีนึงนะครับ ทำลายเน้นๆครับ อ้าวโอ้โหได้สปีดด้วยครับ เดี๋ยวลงมาเราจะพุ่งนะครับลงมาขอเก็บลูกไฟได้แล้วกันครับอันสุดท้ายครับเราจะพุ่งแล้วทำลายสีขวางได้นิดหน่อยครับก็ดีเหมือนกันนะ ว้ายอันสุดท้ายเก็บไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับ ดีมากครับทำลายเละครับ ทำลายครับผมทำลายครับ อ้าว <laughs> โอ้ยผมหล่นเองครับโอ้โหไม่น่าเลยครับไปงกทำลายสีขวางมากไปครับทำให้หล่นนะครับ ทำลายเละเลยเห็นไหมครับ โอเควนด่านครับผม ยังไม่ฟื้นพลังเลยใช่ไหมครับ ทำลายต่อครับผมเห็นไหมครับทำลายกระจุยกระจายครับเซตนี้ครับ อยู่นานด้วยครับเจ้าอานม้า3ชิ้นเนี่ยครับ ดีมากทำลายต่อครับ จังหวะนี้ดีครับใช้ได้ครับ หมอบแล้วอ้าวโจ ยังดีครับยังดีครับ ก็ได้ลุ้นไปเก็บขวดเลือดนะแต่ว่า ผมดันพลาดก่อนเนี่ย น่าจะเก็บไม่ถึงครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเก็บถึงหรือเปล่าครับ หวาที่หนึ่งแล้วครับคะแนนดีมากครับ น่าจะ440ขึ้นนะครับตอนนี้ขอให้เป็นอย่างนั้นครับ ได้แค่2ขวดครับตรงนี้เราไม่แม่เหล็กครับ ขอแปลงร่างสักทีครับ อะโธไม่ได้ครับ โอ้โห298 ล้านครับ เท่าไหร่เอ่ย 453 ล้านนะครับ อันนี้คือ เก็บขวดเลือดไม่ได้ครับ ถ้าสมมุติเก็บได้นะ ผมว่ามีโอกาสไปถึงขวดเลือด2ขวดเลยครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันสามารถไปถึงได้หรือเปล่านะ เพราะว่ายังไม่เคยทำได้นั่นเอง โอเค ไม่เป็นไรครับ คลิปนี้ก็ถือว่าพอใจแล้ว ถึงแม้จะลงเหวกับเก็บขวดเลือดไม่ได้ก็ตามคะแนนก็ยังดี เห็นไหมครับ ดีมากเลยเห็นไหมครับ ก็คือ3อานม้ากับมวยไทยครับ เป็นเซตที่ โอ้โหทำคะแนนที่สูงจริงๆครับผมว่ามีโอกาสเก็บขวดเลือดได้ ถ้าเก็บขวดเลือดได้โอ้โหมีแววฮะ ไม่ถึง500ครับ <laughs> ก็ได้ลุ้นนะไม่รู้เหมือนกันผมก็มั่วๆกะมั่วๆโอเค งั้น คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับแน่เซตใหม่ครับ อันนี้เจ๊มนแนะนำมาเด็ดเลยทีเดียวครับ ไปดู ในเกมทอล์กมาแล้วก็เอาไม้ผมเล่นเนี่ยโอเค คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ